สุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดศรีอุดมวงค์บ้านน้อยหน่าตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยโดยพระครูอุดมวรานุวัฒน์ขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานจำลองเพื่อประดิษฐานประจำหน้าอุโบสถพระพุทธอุดมมงคลหรือหลวงพ่อทันใจรายนามเจ้าภาพหลักหล่อพระนำโดยคุณตาหนูสัตตาคมบ้านผู้บ่อบิดอำเภอเมืองจังหวัดเลยหนึ่งคุณตาหนูสัตตาคม สองพัน บาท สอง คุณยายถาวรผางสง่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สาม นางสาวมณิษฐ์สัตตาคม สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สี่ นางพิมพการสัตตาคมพร้อมครอบครัว สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้า นางสุพิษโสรสิงห์พร้อมครอบครัว หนึ่งหมื่น บาท หก นางไพจิตรมันบอแก่พร้อมครอบครัว หนึ่งหมื่น บาท เจ็ด นางสาวประดิษฐ์ชาสัตตาคม ห้าพัน บาท แปด คุณยายคำฟองศรีทัศจันทาพร้อมครอบครัว ห้าพัน บาท เก้า นางสาวอุมาศรีทัศจันทา ห้าพัน บาท สิบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรโชติสัตตาคม หนึ่งพัน บาท สิบเอ็ด นางทศพรแก่นศรียาพร้อมครอบครัว หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มงคลฤกษ์วันเสาร์ห้าวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มพิธีเททองหล่อพระเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาทองเหลือง หนึ่งกิโลกรัม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านและขอเชิญร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูอุดมวรานุวัฒน์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด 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 ชื่อบัญชีพระครูอุดมวรานุวัฒน์ขออำนวยอวยชัยให้สาธุชนสายบุญทุกท่านจงประสบแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ